สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ นักร้องคนต่อไปเป็นใครครับแมงมุม
สาวคนนี้นะคะ เป็นตัวเต็งอีกหนึ่งคนของการแข่งขันเลยค่ะ และสาวคนนี้นะคะ เธอเนี่ยผ่านเข้ารอบมาทุกการแข่งขันแบบสบายสบายใช่ไหมคะน้องมุก
น้องมุก
ความเป็นคนที่ฉันเคยมีหายไป
โอ้โหมันเรียกว่ามันเทียบรุ่นใหญ่เลยดีกว่า
เธอเป็นคน จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไง
ความสมบูรณ์ในเทคนิคและน้ำเสียงเรามีอยู่แล้ว
นี่คือการ
84คะแนน
อันตราย
มาพบกับเธอเลยน้องมุก
ใครมีหัวใจ ควักออกมาเลย หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคำไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อ ไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ ควักหัวใจออกมาเอามาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอามาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง รักนั้นเชื่อกันลำบาก ไม่อยากเสียใจครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ควักหัวใจออกมาเอามาพิ รู้แค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ดีไหม ดีไหม ขอบคุณค่ะ
น้องมุกปกติเลือกแต่ร้องเพลงช้าๆซึ้งๆวันนี้ทำไมถึงหยิบเพลงเร็วมาร้อง
ก็อยากจะให้ท่านคณะกรรมการแล้วก็ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้รับรู้ว่าน้องมุกก็ร้องเพลงเร็วเป็นเหมือนกันค่ะ
พี่อยากจะบอกว่าพี่รู้แล้วแหละว่ามุกร้องเพลงเร็วได้วันนี้นะ แต่ว่าคราวนี้มุกลองสนุกกับมันอีกนิดนึงสนุกกับมันจริงๆอ่ะไม่ต้องไปเครียดกับการร้องเพลงขนาดนั้นนะครับที่เหลือหนูเก่งอยู่แล้วครับ
วันนี้ก็สนุกนะฮะสนุกดีในระดับหนึ่งแต่พี่คิดว่ามุกต้องทำได้แรงกว่านี้อีกเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะดนตรีมาเนี่ยพี่ว่ามุกยังเก็บอะไรอยู่
เพลงนี้ของคุณใหม่เจริญปุระนี่มันแบบต้องจริตจะก้านแล้วก็อารมณ์จากน้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยแบบต้องมากกว่านี้นะลูกนะ
พี่ใหม่เขาทำไม่ดีเยอะไงพอเรามาทำไม่สุดปุ๊บมันทำให้ดูกักกัก
น้องมุกมีปัญหากับสระอู ยิ่งเพลงเนี้ย พิสูจน์ คำพูด สบายสบายพิสูจน์แค่เพียงคำพูดไม่พอแบบสบายๆนะสนุกไปกับมันเราไม่จำเป็นต้องปั้นทุกคำแล้วมันจะรีแลกซ์มากขึ้น
ดูจากที่หนูร้องแล้วก็ acting ต่างๆที่ประกอบเพลงพี่มีความรู้สึกว่าหนูอยู่กับเพลงนี้มากไปแล้วหนูต้องไปหาเพลงอื่นๆมาต่อแล้วร้องดูบ้างนะคะอย่าอยู่แค่กับเพลงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับฟังคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วเป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้น้องมุกด้วย
มาท้าพิสูจน์ประสิทธิภาพความขาวนานของโอโมพลัสใหม่ ยุดดูดล้ำหน้าต่อสู้5ศัตรูความขาว ไม่มั่นใจเราไม่กล้าโอโมพลัสใหม่ท้าพิสูจน์ความคุ้มค่ากับขนาดซอง10 บาท
เมื่ออายุ 50 คุณกลัวอะไร
กลัวครับ
น่ากลัวนะคะมะเร็ง
เวลาเป็นโรคร้ายเนี่ยมาเป็นแพ็กเกจเลย
ขอแนะนำไทยประกันชีวิต 50 แซ่บเวอร์คุ้มครอง 10 โรคร้ายในกลุ่มมะเร็งโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดในสมองจดเบอร์ได้เลยครับ 02 203 5550
ยิ่งอายุมากก็ยิ่งเสี่ยง
โรคยอดฮิตวัยเราเลยนะ
ตรวจพบโรคร้ายครบสัญญาหรือเสียชีวิตรับเงินสูงสุด 300,000 บาททันที
ถ้าเราไม่อยู่ก็ยังมีเงินก้อนให้ลูกหลาน
จ่ายเบี้ยแค่10 ปีหรือ15 ปีคุ้มครองยาวถึงอายุ 90 ปี
90 ปีนี่เหลือเฟือเลยค่ะ
ไทยประกันชีวิต 50 แซ่บเวอร์คุ้มครองครอบคลุมทั้งโรคร้ายและชีวิต
ผมก็อยากให้ของขวัญอะไรกับพ่อแม่บ้าง
ไทยประกันชีวิต 50 แซ่บเวอร์ให้ผลประโยชน์มากมายสมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-75 ปีไม่ต้องตรวจสุขภาพและตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้น
ทำเลยครับ
ควร